เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า
ก็ประเด็นมาร์กจริงๆก็คงจะไม่ได้ไม่ได้ยาวมากนักนะครับแต่ว่า เป็นสิ่งที่เราก็คงต้องมาพูดถึงกัน เพราะว่า เป็นหนึ่งในนักบิดที่ มี ผล นะครับมีเอฟเฟกต์ต่อตลาดนักบิดอย่างมากเลยทีเดียว สำหรับเ, เรื่องราวของ มาร์ค มาร์เกซนะครับเอาละดังนั้นไปติดตามประเด็นของมาร์ค มาร์เกซกันหน่อยหนึ่ง มาร์เกซครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในนักบิดที่ ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของ MotoGP เลยก็ว่าได้ คว้าแชมป์โลก หก จาก เจ็ด สมัย ที่ขยับขึ้นมาแข่งขันในพรีเมียร์คลาสนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวเขาเองคือ หนึ่งในปรากฏการณ์ ในวงการ MotoGP แต่ พอเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ ครับ มาร์ค มาร์เกซกลับต้องเจอมรสุมอย่างหนัก ในด้านสภาพร่างกายแล้วครับ การพลาดล้ม ที่ เคเรส และการรีบกลับมาครับฝืนรีบกลับมาแข่ง ในอีกสัปดาห์ต่อมาครับ ก็ ทำให้ มาร์ค มาร์เกซต้องพัก การแข่งขัน ยาวมากๆนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ เขาต้องรับการผ่าตัดถึง สาม ครั้ง เพื่อรักษา อาการ กระดูกต้นแขนขวาหัก แล้วพอต้นแขนขวาหักครับมันก็เลยมีอาการแทรกซ้อนที่ไม่สามารถใช้แขนได้มากนัก ลามไปยันหัวไหล่ซึ่งจะต้องพยุงแล้วก็ออกแรงประคองนะครับ ให้เข้าใจอย่างนี้ว่าเมื่อเราเจ็บ ที่แขนนะครับ แขนมันออกแรงมากไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องใช้หัวไหล่ ช่วยมากขึ้นดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนตัวและความคล่องแคล่ว ที่เคยทำได้นะครับมันไม่เป็นธรรมชาติอีกต่อไป มาร์ค มาร์เกซในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ comeback กลับมาเนี่ย ช่วงแรกๆนะครับ ตั้งแต่ที่ปอร์ติเมาเขายอมรับว่าเขาต้องฉีดยาแก้ปวด เพื่อระงับอาการปวดแบบเฉียบพลัน ก่อนลงแข่งขัน เป็นอยู่แบบนั้นประมาณ เจ็ดถึงแปด สนาม โดยเฉพาะสนามที่จะต้องแข่งแบบ หนึ่ง สัปดาห์ติดต่อกันโดยไม่ว่างเว้น เป็นช่วงที่มาร์ค มาร์เกซทรมานมากนะครับ เขาเองก็ต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาอย่างต่อเนื่อง แถมในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถแข่ง Honda ก็เปลี่ยนคอนเซปต์อีก วิธีการทำงานต่างๆครับ มาร์ค มาร์เกซเองก็ไม่สามารถที่จะพารถแข่งไปสู่ limit ไปสู่จุดสูงสุดของมันได้ ขณะที่ตัวเขาเองครับก็ไม่ได้ปริปากเรื่องนี้มาตลอดนะครับ ขณะที่มีข่าวลือมาอย่างต่อเนื่องว่ามาร์คเองอาจจะยังมีปัญหาที่แขนขวาอยู่ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีการยืนยันจากทีมแล้วก็ตัวเขาเองว่าปัญหาแขนขวานั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วนะครับ นอกจากปัญหาเรื่องแขนขวาครับ มาร์ค มาร์เกซเองก็ยังมีเรื่องของอาการมองเห็นภาพซ้อนเข้ามาอีก ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทำให้ตัวเขาพลาดลงแข่งขันช่วงปลายฤดูกาล และมาบาดเจ็บซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากการล้มที่มานาลิก้า ทุกอย่างมันประกอบกันไปหมดเลยครับ แต่ว่าอาการหลักๆของมาร์ค มาร์เกซที่ตัดสินใจเข้าผ่าตัดครั้งที่ สี่ ครับ ก็เพื่อเข้ารับการรักษาที่บริเวณต้นแขนขวา และอาการข้างเคียงที่บริเวณหัวไหล่นะครับ จากการรายงานครับ ทีมแพทย์นะครับก็ผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยที่เมโยคลินิกในสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา การผ่าตัดเนี่ยมีการเข้าไปถอดสกรูที่ยึดกระดูกติดไว้นะครับ แล้วก็ไปทำการบิดกระดูกส่วนที่มันผิดรูปให้มันเข้าที่มากขึ้น หลายๆอย่างครับ ใช้เวลาผ่าตัด สาม ชั่วโมงนะครับ มาร์ค มาร์เกซบอกว่าพอผ่าตัดเสร็จปุ๊บ เขาก็รู้สึกว่ามันขยับหรือว่ามันมีความยืดหยุ่นในเรื่องของกระดูกกับเส้นเอ็นได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังคงใส่เฝือกอยู่ ขณะที่ทีมแพทย์ครับ ที่นำโดยดรโจกินซานเชสครับ ก็บอกว่าการผ่าตัดเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ผ่านไปด้วยดี จากการใช้เวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมงครับ หลังจากนี้ก็จะขึ้นอยู่ที่การฟื้นตัวของมาร์ค มาร์เกซ เมื่อเดินทางกลับไปที่บ้านเกิดในประเทศสเปนนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในปีนี้ครับ มาร์ค มาร์เกซเองได้มีการเปลี่ยนแผน ในการใช้ชีวิตของเขานะครับ ย้ายมาอยู่ในกรุงมาดริดเพื่อที่จะเข้า training กับเทรนเนอร์ที่เคยเป็นอดีตเทรนเนอร์ที่ทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูร่างกายนะครับ ให้กับ ทางด้านของราฟาเอลนาดาล ซึ่งเป็น นักเทนนิสที่คว้าแกรนด์สแลมได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ย เขาก็เข้าเทรนเนอร์กับ ผู้เชี่ยวชาญคนนี้แหละนะครับมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ท้ายที่สุดครับมาร์ค มาร์เกซก็ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนผ่าตัดนะเนาะก็บอกว่า ไม่สามารถที่จะฝืนความรู้สึกแล้วก็ฝืนร่างกายต่อไปได้แล้ว เขาบอกว่าเขาไม่สนุกเลย ในการแข่งขัน อัลเบโต พูชเองก็บอกว่าตัดสินใจร่วมกันกับมาร์ค มาร์เกซ แล้วก็ ประกาศเมื่อวันเสาร์หลังจบการ qualify ที่มูเจลโลนะครับการแข่งขันที่มูเจลโลจึง อาจจะเป็นสนามสุดท้ายในฤดูกาลนี้ ของมาร์ค มาร์เกซก็ได้นะครับแต่ยังมีกระแสข่าวบางกระแสข่าวนะครับ บอกว่ามาร์ค มาร์เกซเอง ที่ตัดสินใจเข้าผ่าตัดหลังจบมูเจลโลเนี่ยเนื่องจากว่า ต้องการจะกลับมาให้เร็วที่สุดแต่การกลับมาให้เร็วที่สุดคือเขาจะไม่เร่ง ไม่เร่งไม่ฝืนทุกอย่างจะเป็นไปตามขั้นตอนของแพทย์ ตาม การฟื้นตัวใน feeling ที่มันดีที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดนะครับสิ่งหนึ่งที่มาร์ค มาร์เกซพูดไว้ เขาบอกว่า ถ้าเขาไม่ผ่าตัดนั่นคืออาชีพเขาสิ้นสุดแน่ ดังนั้น ความมุ่งมั่นของมาร์ค มาร์เกซคือ จะกลับมาแข่งขัน แบบสมบูรณ์แบบที่สุด มาร์ค มาร์เกซบอกว่า เขาหวังว่าการผ่าตัดครั้งนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยน ชีวิตของเขา ให้กลับมา สดใสแล้วก็มีความสุขในการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง ขณะเดียวกันครับ ฮอร์เก้ ลอเรนโซครับ ออกมา พูดถึงการต่อสัญญาของ Honda สำหรับมาร์ค มาร์เกซนะที่ตัดสินใจต่อยาว สี่ ปีเนี่ย ไปจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ก็บอกฮอร์เก้ ลอเรนโซบอกว่า ในมุมของเขา Honda ต้องการที่จะให้มาร์ค มาร์เกซ คว้าแชมป์โลกให้ได้สิบสมัยเพื่อทำลายสถิติของรอสซี่ให้ได้ แต่ในอีกมุมนึงครับฮอร์เก้ ลอเรนโซก็ชื่นชมมาร์ค มาร์เกซว่า นี่คือ นักบิดที่จะเป็นหมายเลขหนึ่งเสมอหากมีสภาพร่างกายที่เต็มร้อย นะครับดังนั้นก็ต้องมาติดตามกันดูหลายคนก็ คาดการณ์กันไปต่างๆนานาแล้วครับว่ามาร์กเองจะสามารถกลับมาได้ไหม จะกลับมาเป็นนักบิดที่ สามารถต่อสู้ใน MotoGP ในระดับสูงสุดได้อีกครั้งหรือไม่ นี่คือภาพหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จนะครับ มาร์ค มาร์เกซก็ยังคงติดตามผลงานของทีมอยู่เสมอแล้วครับ แล้วเขาก็บอกว่าการโพสต์ครั้งแรกของเขานะผ่านโซเชียลมีเดีย เขาบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งแรงใจส่งแรง support มาทางข้อความนะครับ ตอนนี้เขามีความรู้สึกที่ดีมากขึ้น ส่วนหนึ่งคือพอเข้ารับการผ่าตัด การตัดสินใจครั้งนี้เป็นเรื่องยากมากของมาร์ค มาร์เกซนะครับ เพราะว่ามันจะต้องทิ้งช่วงเวลาไปเอาง่ายๆคือมันก็คือหนึ่งฤดูกาลนั่นแหละนะครับ คือจะไม่มีอะไรบันทึกไว้ในส่วนของเขาแล้วการกลับมาครั้งนี้ของเขาเนี่ยเขาก็ต่อสู้มาอย่างมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดมาร์ค มาร์เกซบอกว่ามันไม่ง่ายเลย มันเป็นเรื่องยาก ในการแถลงข่าวที่มูเจลโลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็น่าจะเห็นกันดีว่าสีหน้าท่าทางของมาร์คเนี่ยคือเขาก็เขาก็เศร้าปนสับสนนะ แต่พอเข้ารับการผ่าตัดปุ๊บทุกอย่างมันมันเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ดังนั้นหลังจากนี้เนี่ยมาร์ค มาร์เกซก็ต้องฝากความหวังไว้กับการฟื้นฟูสภาพร่างกาย แล้วก็สภาพจิตใจที่แข็งแกร่งของเขานี่แหละ จะทำให้เขากลับมาเป็นนักแข่งที่ดีได้หรือไม่ก็ต้องรอดูกันตรงนี้ครับ นั่นคือทิศทางของมาร์ค มาร์เกซแล้วก็ Honda นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าในฤดูกาลนี้ Honda เองก็น่าจะต้องใช้เวลาช่วงที่เหลืออยู่นะครับ กลับเข้าสู่เส้นทางที่ที่ดีให้ได้ในการพัฒนารถเนาะถ้าจะมองถึงเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกอ่ะคงจะเป็นไปได้ยาก
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า